สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพามา ซิดปลาดุกครับพี่น้อง น้องสะหลังบ้านครับ หลังป่าไผ่ นะครับ อุปกรณ์ นี่ครับน้องสะ ฮอดแล้วครับน้องสะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับ มาฮอดน้องสาแล้วครับพี่น้อง เนี่ยที่เราเตรียมมานี่ครับ สามชั้นครับน้ำมันหมูครับให้ปลาดุกครับพี่น้องซิดปลาดุก แล้วก็ขั้นเบ็ดครับพี่น้อง ขั้นเอียงกับบุหูคือกันครับซิดซื้อมาไว้ซิดปลากดครับพี่น้อง กับตีปลาครับ ตกปลาคอครับตีปลากระสูบครับพี่น้อง หมากเบ็ดเขาก็ใส่เป็นเม็ดเบ็ดทองครับซิดปลาดุก เบ็ดทองครับ เกาะให้มันใหญ่ๆเลยครับปลาดุกมันตัวใหญ่ปลายเบ็ดมันโผล่มาเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ ปลายเบ็ดมันโผล่ โผล่น้อยนึงครับ ลองเลยครับ ไม้แรกครับพี่น้อง โยนไปเลยนะครับ แล้วก็เปิด เปิดหน้าลอกแหวกครับพี่น้องเพื่อปลา ปลามันระแวงครับ ก็วางขั้นเบ็ดไว้ครับ แล้วก็หาไม้มาค้ำนะครับพี่น้องหาไม้มาค้ำขั้นเบ็ดไว้ รอเวลาครับพี่น้องเบื้องซ้ายหน้า เขาก็เอาสายออกไว้จักหน้อยครับพี่น้องเพื่อปลาดึงให้มันลากไป มันลากไปเขาก็จะได้แนมเห็นนะครับ เวลาก็ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วครับพี่น้องยังเงียบอยู่ครับ แล้วครับพี่น้องเอาขึ้นมาโยนใหม่ครับพี่น้อง อาจจะบ่ถือมองปลามันอยู่นะครับ ครับพี่น้องเหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ โยนใหม่ครับพี่น้อง ดึงแล้วครับพี่น้อง ปล่อยสายไปหน่อยนึงนะครับมันเริ่มดึงแล้วปล่อยสายไป เห็นมันกินให้มันลงท้องมันเลยครับพี่น้องจังหวัด อยู่บ่ครับ อยู่ครับพี่น้อง โอ้บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวเดินเบิดแห้งก่อนนะครับพี่น้องยังเอาขึ้น ถ้าบ่มีแนวตักเขาก็จะลากขึ้นเลยนะครับ ครับพี่น้อง ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง ครับพี่น้อง ผลงานน้ำมันหมู เบิ่งปลานะครับพี่น้อง ปลามันจะมี ห้อยกัดครับพี่น้อง มีห้อยกัด อาจจะมีตัวใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องอยู่ในหนองสระ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องปลดปลาก่อนครับ ใส่พะแยงไว้ครับเดี๋ยวมันจะไปครับพี่น้อง มันหมานครับพี่น้อง เหยื่อเก่าก่อนนะครับ มาจัดแต่งใหม่ครับจัดแต่งให้มันดีๆนะครับพี่น้องให้หมากเบ็ดมันโผล่ขึ้นมาจักหน่อย แล้วก็โยนไปนะครับพี่น้องโยนไปประมาณแถวเก่าครับปลามันจะอยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง อย่าลืมเปิดนาลอกไว้นะครับพี่น้องถ้าปลาดึงแล้วมันจะ กระซากขั้นเบ็ดนะครับมันจะค่ายครับพี่น้อง ติดตามอีกครับพี่น้อง น้ำมันหมูบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังครับพี่น้องได้ตลอดครับ มันก็ใช้เวลาไปประมาณ สองชั่วโมงครับพี่น้องเพื่อจะกิน เงียบอยู่ครับพี่น้อง ตัดน้ำมันหมูมาครับพี่น้อง ตัดมาสามสามชิ้นครับพี่น้องกำลังใส่ชิ้นเดียว แล้วก็เสียบตัวเก่าลงไปครับพี่น้อง มันบ่หลุดมันบ่ขาดบ่ต้องเปลี่ยนครับ มันเคยมีตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เคยเฮ็ดเบ็ดขาด อยู่ครับอยู่นี่ แต่ว่าก็ยังบ่ได้โตมันขึ้นมาครับพี่น้อง เวลาก็ผ่านไปหลายแล้วครับพี่น้องยังเงียบอยู่ครับ สิได้ตัวเดียวแล้วครับพี่น้อง ครับ เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ เอา ตัวเดียวแหละครับพี่น้อง หมูเขาก็โยนลงไว้ให้ปลากินนะครับ ครับปลาดุกเขาได้ เอาไปเฮ็ดกับข้าวกินครับพี่น้องบัดนี้